แป้งมันกินบ่ได้เนาะครับมันแข็งเนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านเด้อ
ชื่อหยังล่ะ
แป๊วจำชื่อพี่บ่ได้พี่หยังน้อเนาะแป๊วก็บ่ได้จำชื่อบ่ได้บ่ได้คุยกันโดน อันมื้อนี้แป๊วได้เอาผ้าม่านมาติดให้ยายผืนหนึ่งเด้อจ้า เพราะว่ายายสิได้เอาอันกัน
บังรถ
อันบังรถว่าซั่นว่าบัดทีนี้อันนั้นอันที่แกะมาจากอันนี้อยู่ห้องครัวจ้ะอยู่ห้องครัวติดมาบัดทีนี้แป๊วก็ไปติดใส่เรือนใหม่
ภาษาพ่อบ่เนี่ยอยู่ซื่อนี่พอดีเนาะ
แป๊วไปติดใส่เรือนใหม่อันสองอันจ้าสองอันเนาะมื้อนี้ก็อันนี้บัดนี้อันหนึ่งก็เลยแบ่งมาให้ยายติดใส่นี่เพราะว่าได้บังรถจ้ะบังแดดบังรถบัดนี้ยายก็เลยสิมีแนวมา มาเว้าจ้ะเอาแม่ว่า
เด้อลูกสาวอันเอาให้ยายผืนหนึ่งเด้อล่ะเอ้ยที่เอาผ้าม่านส่งมาให้ลูกสาวลูกสาวเอามอบให้ยายผืนหนึ่งมาตัดติดบังรถ บัดนี้ยายก็ ดีใจคักอยู่ ยายก็ดีใจคักอยู่ ให้ว่าผู้ส่งมาให้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อล่ะเด้อ ให้ คอเขียนเห็นให้อย่ามาใกล้มากายเด้อปีใหม่แล้วให้มีแต่ความสุขความเจริญโรคาพยาธิให้อย่ามาใกล้มากายอันตรายอย่ามาบังเบียดอย่ามีคนเกลียดอย่ามีคนสั่งอย่ามีศัตรูปองร้ายไปทางใดมาทางใดมีแต่คนหักคนหุ่มคนหอมคนนิยมสมพรหาเงินหาคำให้สู้ให้หมานดังความมาดปรารถนาเด้อปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินปรารถนาทองก็ให้ได้ทองปรารถนางานปรารถนาความรักปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไส้ซึ่งกันและกันเด้อล่ะเด้อเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮียนเด้อล่ะเอ้ยยายดีใจคักอยู่เด้อ
จ้า
จ้า
อันสร้างก็สร้างผู้เก่านี่แหละจ้าสร้างทีมเก่านี่ล่ะเพราะว่า อันที่แป๋วติดไว้น่ะตั้ง2ปีกว่าแล้วเนาะสิเข้า3ปีแล้วบ่ขาดเลยแหมจ้าบ่ขาดบ่อันนี้เลยทนอีหลี ได้ใช้จนคุ้มอีหลีจ้าคุ้มคักคุ้มแน่ก็เลยเอาแบบว่าติดต่อทีมเก่ามาเพิ่นก็ไปเอาลงจากเรือนบ้านอยู่บ้านโนนสะอาดแล้วก็มาติดให้จ้า นี่ล่ะทีมเก่านี่ล่ะ โทรไปใช้บริการคือเก่า แป๋วก็ติดใหม่อีก2ผืนจ้าติดใหม่อีก2ผืนเดี๋ยวแป๋วสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ตาก็มาดีใจนำ
<laughs>
นี่แม่เว้าแน่
อัน
กำลังส้มเส้ยสร้างอยู่
<laughs> เรือนยายก็บ่ทันแล้วเดะจ้ะเรือนตาบ่ทันแล้วค่าฝนจ้ะค่าฝนฝนตกได้ตกดีตกซุมื้อ ก็เลยบ่ทันแล้วแต่ว่าหลังคาแล้วแล้วบ่แม่นบ่พ่อหลังคาเรือนใหญ่แล้วแล้วเนาะ
ตั้งแต่ทางหน้ามุกลงมานี่ล่ะบัด
เหลือแต่ทางหน้าจ้ะเหลือแต่หม้องนี้ล่ะนี่เหลือแต่หม้องนี้จ้ะทางหน้า
อิหยังเพิ่นว่าส่งโมเดิร์นโมเดิร์นก็สิว่าไปนำเพิ่นนี่ซั่นตั่ว <laughs> พาแต่ฝนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมื้อละชั่วโมงเขาตกมาก็เซา
<laughs> ค่าฝนจ้ะค่าฝน
อันละอันเด็กมาเฮ็ดให้ลูกสาวก็เว้าให้ฟังว่าสิให้พ่อผืนหนึ่ง ก็จังว่าเลยเว้าจากให้รู้จักเจ้าของผู้ซื้อผู้เอามาให้เด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ โรคาพยาธิให้ก็อย่ามาใกล้มาไกลเด้อ เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเรือนให้เงินเป็นกองให้ทองเป็นตั้งพุ่นล่ะหลั่งมาเทมาให้มีแต่ความสุขความเจริญคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสุผู้สุคนเด้
จ้าพี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเราก็ได้แบ่งเอามาให้ยายได้ใส่ได้นี่
อ
เทวดาเด้
ดีใจหล
ใส่อีก
เทวดาเด้อสมมาผัวเด้อ
าย <laughs>
เฮาสิได้เงินทองไหลมาเทมา
<laughs>
หายดีดียาย หนูนี่หายแล้ว
<laughs> ล่ะแล้วทำมันสิได้ออกให้ยายช่วงนี้เนาะ ก็ย้อนเห็นแนวมื้อนี้ล่ะจึงบอกให้สมมา
จ้ะเป็นจั่งใด มัดขึ้นบัดนี้อันแนวอันนั้นติดอันมัดเสียกสิเอาใส่ไสไว้บัดนี้
อีกแล้วตอกเส้นไหมแล้วครับ ตอกเส้นไหมแล้ว
ตอกใส่ไม้เลยว่าติ
แม่นครับ มันมีไม้อยู่นี่ ไปยื้อมัดเอานี่ นี่ไหมมัดนี่ไหม
ต้องตอบสูงสาว
นี่ไหมครับ
จ้าตอกใส่หั่นน่ะโอเค
ไอ้ตองเอาเนี่ยมัดเสือกกับตะปูกับขอนนะ
พื้นก็พอดีคักอยู่เดะนี่นะ
พอดีครับยังว่า
ใส่ได้บัง เฮ้
ฟังแดดยามนั่นล่ะยามมันแดดมันบ่ายเนี่ยแดดส่องฮอดพุ่นน่ะ มึงแต่อันนี้เอาสาดถังใช่ไหม <laughs> พกล้อรถมัน โอ้ยดีใจหลายที่ก็ได้
บังแดด
ปลื้มใจอยู่ดอกตาก็ได้
เรือนก็เฮ็ดบ่แล้วจักเที่ยคาแต่ฝน เปลี่ยนสังกะสีเรือนใหญ่แล้วแล้วเหลือแต่หม้องทางหน้า ว่าสิอัปเดตยามใดก็บ่ได้อัปเดตให้ FC เบิ่งจักเที่ยจ้ะคาแต่ฝน ตาเพิ่นก็ได้นี่ เพิ่นบ่เอาคลุมไว้สังกะสีเก่าคลุมไว้เพราะว่าสิเฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดบ่ทันได้ ฝนตกซุมื้อโลด
ไม่ยังครับ ไม่ยังครับ
ไม่หยัง
นี่
ไม่
ไม่ยังมาแก้นเนี่ย
<laughs>
เสียงไง
<laughs>
สุดเลยยังบ่สุดอยู่ปักเลย เยี่ยมครับ
เนี่ยหลังนี้ก็สร้างตั้งแต่ จักปีแล้ว สี่
เอ้า
40ปี
สร้างตั้งแต่แป๋วอยู่ปอใด
ป.5บ่ ป.5
ป.5 อย่างนี้แป๋วได้48ปีแล้ว
43 ปี
คักขนาด เสาก็ได้เปลี่ยนเบิดเนาะ
เฮ็ดยายสองคน
เฮ็ดเฮียน
เฮ้ยเฮียนหลัง
โอ้ตะกี้หมอบ้านเทละสี่หลังหาหลังยายเป็นทางสี
เฮ็ดสอง
ที่จริงว่าท่านเอาลูก
จ้า
ยายเป็นทางสี
น้องดอก ยายเลยเป็นผู้ดึงหลอก
อืม
โอ
อืม
้
ถ้าตีอยู่ตีปลาโลกมันใช่ตีผู้เดียว
ลูกไปเรียนอยู่ทางไกลเบิดลูกผู้ชายก็เรียนอยู่สมุทรสงครามอยู่แต่สองคน
เนี่ย หลังใหญ่ๆหนึ่งสูงเดียวตีปลาโลกมันใช่ผู้เดียวอยู่เทิง
อืม
ยายเป็นผู้ดึง
หลังนี้พ่อก็ได้เฮ็ดได้นี่แม่นบ่
โอ้เฮียนสร้างตัวนี้
คุณพ่อหลังนี้พ่อก็เฮ็ดบ่แม่นตินี่จ้าหลังตรงข้ามนี่ หลังตรงข้ามนี่ก็แม่นฝีมือตากับยายเด้จ้านี่เฮ็ดสองคนเด้จ้าแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าก็ปรับเป็นไอ้บ้านทรงใหม่เนาะ
เดียวตีในสมัย
ไอ้ปรับปรุงเป็นแบบใหม่แต่ว่านี่โครงสร้างนี่หลังนี่ตากับยายเฮ็ดเด้จ้านี่ เฮ็ดสองคน
ไป ตาดีว่าตอนนี้มัน ตีตะปูไว้แล้วก็ตีตะปูไว้
แต่กี้ตากับยายเหมาเฮ็ดเรือน
ถึงเวลา นอน ถ้ามีปั๊บมันว่าแต่ขอปั๊บอีกแล้วเขามาคนเขาเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาเจ้าเซานิยมใช้ไม้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ใช้ปูน
ไม่ขนออกสั่นตัว
โอ้ยผมเก็บไว้นี่มันจากว่าสันดาเรา
ปลวก
ไม่ดี
หู
ปลวกก็เลยได้ใช้ปูน
อยู่เทิงก็เต็มอยู่พันเดี๋ยวขนลงมาเบิด
เอาไว้ทานเฮ็ดต่อเติมอีกติยาย
สิแม่ทนตัว แต่หน้าต่างสีปองพันเอาลงอยู่หน้าต่าง10 บาน
ไม่หนาดีดีเนาะ หนาหนูบ่เคยเห็นเป็นหนาขนาดนี้เลย หนาคักอีหลี
แป้นพื้นว่าติ
อ่ะเนี่ยเลยเนาะ
ซุ่มเลียเขาเจ้างามเจ้า
โอเคจ้า ซั่นแค่นี้เด้อ
จ้าบา
ซุ่มที่อันนี้
บาย
ย
เด้อของ